เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2565 ได้มีพิธีปิดและมอบประกาศนียบัตรการอบรมหลักสูตรพลังงานเพื่อชุมชน หรือพพช รุ่นที่ 8 ปี 2565 ณ ห้องประชุมใหญ่ อาคาร 3 ชั้น 2 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน สำนักงานใหญ่ โดยมีคุณกนกพรรอดรุ่งเรือง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริหารชื่อเสียงองค์กรและกิจการเพื่อสังคม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กล่าวเปิดงาน พร้อมกล่าวต้อนรับ และแสดงความยินดีในการปาฐกถาพิเศษ หัวข้อ การจัดการพลังงานภายใต้หลักวิถีพอเพียงในยุคดิจิทัล และมอบรางวัลโครงงานเชิงปฏิบัติงานดีเด่น โดยดร.สุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา และคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กล่าวแสดงความยินดี และมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จหลักสูตรพลังงานเพื่อชุมชน รุ่นที่ 8 สำหรับหลักสูตรพลังงานเพื่อชุมชน มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องด้านการจัดการพลังงาน และสร้างเครือข่ายผู้นำการจัดการพลังงานระดับชุมชน โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2558 มีผู้ผ่านการอบรม 389 คน และเกิดโครงงานเชิงปฏิบัติการด้านพลังงานชุมชน 73 โครงงาน ซึ่งผู้เข้าอบรมได้นำองค์ความรู้จากการอบรมมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการพลังงานให้เหมาะสมกับบริบทของชุมชน เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และสร้างการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานอย่างยั่งยืน และในปี 2565 ปตท.ได้จัดอบรมหลักสูตรพลังงานเพื่อชุมชนเป็นรุ่นที่ 8 โดยมีผู้เข้าอบรม 58 คน ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2565 และได้สำเร็จหลักสูตร ทั้งการบรรยายภาคทฤษฎี การศึกษาดูงาน ณ ศูนย์เรียนรู้ตำบลวิถีพอเพียง ภาคกลาง และการจัดทำโครงงานเชิงปฏิบัติการ ซึ่งถือเป็นการปิดหลักสูตรประจำปี 2565 นี้อย่างเป็นทางการ ปตท.หวังว่าทุกท่านที่จบหลักสูตรจะได้นำความรู้จากหลักสูตรไปปรับประยุกต์ใช้เพื่อสร้างการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนสืบต่อไป